สาวงามตามบังฮุง
เดจากคลิปที่แล้วนี่เป็นกระเทยเลี้ยงลูก คลิปนี้ก็ <laughs> เบาๆเนาะคลิปนี้กระเทยตำบักฮุงเห็นประจำอยู่เลยเนาะอยู่ประเทศไทยก็เห็นประจำมาทุกคน อ่าฝากสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนเด้อ
นี่นะบ่โฆษณาให้ได้
เออเออเขาจะไม่ได้โฆษณาเฮาเป็นจังไดยิงแซ่บอยู่ว่ะ
คลิปออกแรกนี่บ่ได้โฆษณาให้นะ
อันนี้นี่ส้มบ่แซ่บ
กระเทยต่ำเป็นเท่าใด
บ่มีความหัก
เดี๋ยวอย่าว่าสันมันบ่มันบ่มันบ่บ่แซ่บ
มันเป็นอย่างไอ้
มันขาดมันขาดรสชาติ
ขาดจังได
อืม
ขาดนัวขาดสมขาดหวานขาดทุกอันทุกแนวขาดนัว
ครับ เออ อันนี้ก็ได้ก็ได้ห้องห้องของน้ำเด้อของน้ำมันดงสวัสดิ์เด้อเนี่ยต่ำ
<laughs> กระเทยคลองน้ำดงสวัสดนะว่าหญิง
เจ้า
<laughs> อ่าน้องแผ่นที่มาติดตามคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อดิเด้ออันนี้แกงนอเรียบร้อยแล้วแซ่บอยู่ว่ะแกงนอ
นอหวานนอหวานนอไม่
อ่าลองซีมเบิงอำ
นอนอยู่ทงนาอยู่ลุ่มเนี่ยลงแบบของเช้านี่
อ่าซีมเบิง
ไปเอาอยู่ห้องนาเลยบุ้ยไผเอาอ่ะ
อ่าอ่าอ่ากดให้เด้อกดให้เด้อนี่นะนี่นี่นี่กดนี่เด้อ
อดอย่างนี่ โอ้ยแปลว่าชีวิตนี้มีค่ามีขิงเด้อนี่เนาะ
อ่า เด้อสับได้เด้อสับได้เด้อสับได้เด้ออืม
นี่ว่าสิอบนี่ว่าอุ้ยลูก ได้เขาสิอบลูกเฮ็ดได้ลูกบ่ได้เด้อมาอบลูกข่อยนี่บ่ได้
เป็นอย่างสิบ่ได้ ตัวละหมื่นเท่ากันกับไก่ตัวนั้นนะ แต่ว่าไก่ตัวนั้นมันปลดประจำการแล้วอืม
ทุกคนเมนูที่เฮาอยากกิน
เอ้า
เมนูที่อยากกินนี่นะบ่แม่นแกงนอบ่แม่นอ่านตามบ่แม่นอ่านส้มผักกุ่มใดอยากกินไก่ตี ตีและเสียถูกอบสินะ <laughs>
ป้าโต
เจ้าก็ตีไก่บ่
อ้ายนี่บ่ได้ตี
สังเวียนใด
สั่งเวียนหมู่อ้ายนี่แหละ
เป็นยังไงไก่ตัวนี้
เออ
ราคา ราคาที่กับเจ้าลงได้
อันนั้นนะอ้ายสิบ่ขอเว้าซะ
เอาราคาที่กับเจ้าลง
ราคาที่ลงมา
เออ ราคาที่เขาลง
มื้อนั้นติซะสองล้าน
ซะสองล้านเจ็บเฮืองเป็นจังไดเจ็บบ่เฮือสมน้ำหน้าได้ถือกูอยู่หม้อเลย
แจบ แจบ
<laughs> ถือกูเอาลงหม้อเลย <laughs> ได้ต้นลูกเด้
อืม แต่ว่าสิบ่บอกนะใกล้ค่ายใดบ่บอกเด้อเออ แต่ว่าคันคันผู้ใดคันผู้ใดเบิ่งเนี่ยสิฮู้แล้วว่าอายุค่ายใด
เด้
อืม
เบิ่งเอาเด้อเป็นจังไดเจ็บเบิ่งสิพาไปเบิ่งไก่เจ็บ เจ็บบ่เฮือเจ็บบ่ล่ะ
อ่ะมันยังไหมเนี่ยกูจบเจือแล้วเนี่ย
เอา ในวงซุมแซวเนาะคนลาวขาดบ่ได้ก็คือ นี่เลย ต้องมีเหล้ามีเบียร์แล้วก็ต้องมีกระเทยมีผู้หญิง มีผู้ชาย มีผู้ชาย แล้วก็มีพ่อมีแม่อยู่ข้างหลังเนาะ
อืมมีไปครับ
หญิง สมมุติว่าหมดโลกนี้นี่นะมีผู้ชายสองคนนี่หนึ่งแล้วก็สองสิถ้าให้เลือกเป็นผัวคนหนึ่งในชีวิตนี่มึงเลือกผู้ใด
เจ้าสิเลือกไพ่ขอท่านจะดู
อ้าว
ไม่ไผ่ตรงสเปคที่สุด
เจ้าสิเลือก ไหน
เบิ่งกระเทยลาวเด้ออันสเปคสิเป็นยังไงทุกคน เบิ่งกระเทยลาวเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อย่าว่าจังสั้น อย่าวางสั้นน้องสาวไอ้สิบอกอย่าวางสั้นเขาเอิ้นว่าสาวสองฮิตจะวาวสั้นน่ะ
สาวสองก็บ่ได้เนาะ
อาสาวสองเจ้าสิเลือกไผอืม
ยิ้มยี่กระเทยเลี้ยงลูก
ชื่อยิ้มยิ้ม
ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าให้เลือกแมันบอ
ให้เลือกให้เลือกคนหนึ่งเนาะ
ให้เลือกคนหนึ่ง
เออ
ถ้าสมมติให้เลือกถ้าถ้ามันบ่ตรงสเปคเด้อสละ
บ่ตรงกับสร้างแบบว่าเกิดมาแบบว่า เจ้าต้องได้เอาคนหนึ่งไปเพาะพันธุ์เพื่อสืบสานตระกูลสินะแบบว่าหมดประเทศลาวแบบว่า มันบ่มีคนเพาะพันธุ์แล้วต้องต้องเพาะพันธุ์นำเจ้า
ความหมายคือ ความหมายคือเขาเขาจะเป็นรุ่นเก่าบ่บ่มักก็ต้องได้เอาแมันบ่
มึงแซ่ทำไมล่ะ มึงจะบอกนะกูจะบอก
เออ ต้องเพาะพันธุ์กับเจ้าเพื่อให้เกิดประชากรเพื่อมา
มันเลิกมันมันเลิกเรียกมันบ่ นี่มันบ่ได้เข้ากองกูมา
อ่านสร้างสาพัฒนาประเทศชาติสินะมีผู้นี้แล้วก็ผู้นี้อ่าเลือกฝ่ายหญิง
แล้วสรุปกูก็สิมีลูก
เรื่องไผ่ใจก็เจ็บ
เออมีสมมติว่าเดสมมติมึงเป็นผู้หญิงเดเออสมมติ
โอ้ตัวยังห่วงยังว่าสรุปกูก็สิมีลูก
เออเขาสมมติเอาละ
เออสมมติ
หนังการ์ตูนหนังการ์ตูน
เออ เลือกเลือกผู้ใด
สมมติหนังการ์ตูน
คนนี้นี่ อ่านเป็นพ่อครัวแต่งอยู่ครัวกินเป็น คนนี้นี่ อ่านเรื่องบนเตียงนี่แบบแองตับตับคงนี่ แดดดำ
เอา
เลือกไผ่
ความหมายให้เลือกคนเดียวอ่ะ
ให้เลือกคนเดียวแบบว่า
เพราะว่าไอ้สอง
เออ
เอา
เออด่ามันให้กูแน่เออ
ลีลาหมาเห่า
คุณเลือกมาสองเอาว่าให้เอาอีก
บอ ให้เลือกคนเดียว
เอาเป็นอย่างคุณเลือกบทสองบ่ได้
เพราะว่าต้องเลือกคนเดียวเพื่อสืบพันธุ์ละคนหนึ่งก็ต้องได้อั่นไปซ้อคนใหม่สินะ
อืม
ให้เลือกไผ่เอา
มันมันบ่ตรงเลยค่ะ มันบ่ตรง
บ่ตรงกระจาง
โอ้ยอีล่าไอ้จะบอกเขาให้สมมุติ มันบ่แม่นมึงเลยขึ้นแท้
เออแต่มันคือแท้ได้นี่
มา
เออมึงคือแท้ได้นี่
เขาให้สมมุติ
บอต่ำกันก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนเลือกคนหนึ่ง
เอาเลือกอายเลือกอาย
เลือกอายไม่ใช่คือเลือกอายเอา
เป็นอย่างคือเลือกอาย
เออต้องมีเหตุผล
จำใจ
เอาคนนี้บ่เลือกหว่ะไม่อยากคือเลือกอายเอา
เออไอ้ไอ้ตอบให้ก็ได้
อ่าเป็นอย่าง
เพราะว่าไอ้เห็นมันจะน้อยเออ
อื มบ่บ่เกี่ยวเป็นอย่างคือเลือกเรา
เหตุผลนะนะสสเปคอยู่ในสเปคที่ตัวเองมักนะ เป็นแนวนี้แต่แต่แต่สิว่าจังไหนวะ
แต่หน้าตาโบแม่นสิบะ
ใกล้ใกล้เคียงใช่ไหม
เป็นอย่างนี้แต่ว่าหน้าตาไม่ใช่
แฟนแฟนแฟนเก่าจะคล้ายๆสมัยคือไอ้หมาเลยที่ไหน
เออ โอ้ แฟนบ่มีแฟนเก่ามีแต่แฟนใหม่ปัจจุบันนี้
แม่นว่ะแม่นว่ะแบบนี้ว่ะ
กูบ่ถามมึงละสัก
แล้วเป็นอย่างคือบุเลือกคนนี้เอา
มันมันบ่ตก
อ้าวบัตรอยู่เฮือนคือว่ามักคนนี้สนะตา <laughs> อยู่เฮือนหันมาเออหัวอีมอกล่อรอได้หัน
เอา
เออ
เด้อำคือว่าบ่คือกันหญิง
แสดงว่ามาเลี้ยงลูกให้เขาเนี่ยอาศัยอ่าน
เออ
โอ้ ยุ่งแล้วเจ้านี่นะยุ่ง
อยากไปจังสิ
เขียนบทเก่งเขียนบทดีเขียนบทดี
แล้วเอ อ
เฮ้อ
โอ
ไม่อยากคือเลือกจากสีหญิง
้
บอกว่ามาอาศัยให้ให้ให้อิสุก้า
เออ โอ้หักได้หรอแค่
ให้อิสุก้าติดกินนะนะว่าแบบย่างเขายังออกได้สบายนะเขาไม่มีหลักฐาน
อื ม สรุปเลือกเราเนาะ
อ่า
โอเค เด้อกระเทยลาวเด้อสเปคเป็นจังซี่ส่วนใหญ่เด้ออืม
โอ้
เอ้คลิปนี้ก็จะฝากไว้สมีสกอนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเนาะแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์เด้อ Khomsun Channel ไปละ บ๊ายบาย